เปิดเฟรมครับหมี อืมบางเกินแล้วครับแบบนี้เสียฟรีแล้วสองเม็ด
ไอ้ที่วะ
แล้วโดนเสียบด้วยครับแบบนี้
วีมันจะไปเอาทุนคืนมาจากทางไหน
โอ้
มันเปิดกะเสีย
โหว่าเสียเสียไปละ
เกือบถือซ้ำกันละ
บางกว่านิดนึงออก
สามพันได้เอาคนละเม็ดเนาะ
จะจะแล้วมิด
ถูกว่า ตอนนี้ยังเสียอยู่สองร้อยตอนนี้
ต่อด้วยชมพูครับ
เรียนต้นปนีเสียหลายกว่านี้
สองร้อยสี่สิบ ตอนนี้ยังเสียอยู่สองร้อยสี่สิบตอนนี้
สามลูกยืนเรียงกันมีหลุมทุกลูกครับ
เสียสี่สิบบาท
อ้าวมิดหลุดง่ายครับ
ดูว่าสีเทียบลง
โอ้กูอยากให้อันนี้แท่งแท่งเนี่ยมันอ่อนโพดบ่มันมีห้องสุลูกบ่
ลูก
ตามเขาผากคอมันมีห้องสุลูก
โอ้ยไหนยังไงกันเลยมาจะบู โอ้
อุ้ยตัวนี้ก็โปะ
ไหนอยากรู้ตัวนี้
เม็ดบนสุดพอได้นะครับ
เอ้ย หมดแล้ว ลงเดียวใส่ความแม่นไปเลยดีกว่า น่ามี
เลือกลูกนี้ก็สู้เต็มตัวครับ
อ่อนก็เลย มันค้างว่าค้าง
สวยงามครับ
มันบอกค้างนี้
เออ
จบยังไง
บ่ว่ากันมื้อนี้บ่ว่ากัน
พอดิบพอดีครับแบบนี้
มื้อนี้บ่ว่าดอกไว้บ่ว่า
เที่ยงบ่ลงเลยจะได้สุดขู่กูเงิด
โอ้
กูเงิดให้ใต้มันแทงกูบ่ลง
เย็นอย่าสู้ก่อนนะเย็น
โอ้โห
มามามากี่การยางมาแทงทางขุนมันเหนื่อย
อืม แม่นจริงครับ
เอ้
อืม
ย กูจะกินน้ำน้ำมา
โอกาสของหมีบ้างครับ
ขอเสียงหน่อยได้ไหม
เอาไม่นานก่อนนะมันใส่เล็ก
ไม่เอาไม่เอาเอาลูกจอก่อน
เด้อ
มันจะรับตีถูกเลย
ไปทางบุญเด้
เบา
โอ้ย
กินด
อ่า
ออกไปฟังไงเด้อเย็น
อยางออกไปอีก
โตกินดำคือกู
โจ้
เฮ้ย โจ้
เย็นไปฟังไงเด้อเย็น
ำเอ้าเสียบน้ำเงินแล้ว
สี่เมตร
สู้เต็มตัวครับเม็ดนี้
สี่เมตร
หายไป
นี่มันพกขึ้นเทิงไว้อย่างเถอะ
ต้องลกขึ้นต้องลกขึ้น
แม่นครับ
โอ้เราไปเก็บไว้ยางไก่เลยป่ะ เก็บไก่ปานนั้นกูจะนำมาถือ
กูปวดเราเว้ย
อืม
จบยังไงหมี
โอ้โห
กูมาผ่า
สิแท่งลูกเดียว
กูมาผ่าหมดนะ
เดี๋ยวพี่ยัง
อืมเดี๋ยวให้นี้มันจบก่อนเนี่ยมันลงโตกันนะกูจะเพิ่มเติมจังเม็ด
ยึดน้อยสวย ลูกยืนแบบนี้น่ากลัวครับ
โตแล้ว โซ
เบาได้เบานะ
โซหง
เดี๋ยวก่อน
เหลืองเหลือง
เหลืองกินเหลืองเอาขาดทุนเม็ดหนึ่งล่ะ
แบบนี้เลือก เหลืองกินเหลืองครับ
เก๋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 
พอดีพอดีครับ
อ่าช่อง
เออ
มานั่งนั่งนั่ง
ชอบปวดหัวล่ะ
มันเหี้ยแล้วเหรอ
โอ้ยออกมากเลยวะ
อือหือ
กูมาเขียวไหม
ส่งกับว่าอะไรกัน
หลุดเหมือนกันครับ
แต่หาเนาะ
อันนี้ก็รุนแรงจัง
หก
ฮะ
หก เดี๋ยวเจ็ดแทนบ่ลง ได้สามลูกเลย
แล้วมาจบแบบนี้มีโชคครับ
โห
ดีแล้วว่าออฟ
แล้วก็คุณซี
แก่แก่แล้ว
แล้วก็
เข้าสนุกครับ
แก่ง่ายมิด
เม็ดนี้เผื่อไม่ถึงไว้ครับ
หลุดก็มีผู้ใดวะ
รุดแน่นอนดู เออเขียว
เผื่อเยอะเกินไปครับมิตร
อีกที่บ่
อีกที
ขออีกที่บ่
เปิดเลย เปิดช็อก
ฮะเขาเปิดเหรอ
ให้แทงอีกครั้งครับ
เปิดได้เปิดได้
ฮะ
เออ อีกเที่ยวบ่
เออ
มันนี่ก็ห้าวเลยมั้ง
แม่น
กัน
สันมันอันนี้ มันก็บอกเขาอันนี้ก็อีกที่ใดอีกรอบหนึ่งได้
อืม
เด้งบอกเขาเลย
มีแท้กับเท่าบัวนี่เขาอีกที่ใดอีกรอบหนึ่ง
ถ้าแท่งบ่ถือมันอีกที่ใด
บ่
เออ
ขอขออีกที่อยู่
พันบ่ถือไง พันละเสีย
หนาครับ
เออหลอดจังหน่อย
<laughs> มีโชคครับ
ขาวแมงกว่าเว้ย
จบยังไงหมี
ลองสีหนูเออกักไว้
ยังกักกักครับ
มันกากไอ้ลุ้มนี่
แต่งเหลืองบ่งามมันแต่มันแต่งงามมันสิวางมือได้พอดีมันสิได้แต่งตัวนี้สวยอยู่
เนี่ย เนี่ย
เอามันอยู่ไกลพวก
ตัวแต่งตัวแต่งที่แดกบ่งาม
งั้นมันแต่งบ่งามเด้
อุ้ย
อืม
เกือบโดด โอ้ยวันนึงกลัวเหมือนเลย
อืม
มันแต่งบ่ค่อยงามน้ำเสียมันแต่งเหลืองลูกแรกมันบ่งามลูกขาวมันเข้ามาพี่เกะเหี่ยว แต่มันแต่งได้ดีๆนี่มีโอกาสขึ้นกินเบิดเลย
กันเต็มตัวครับมิดอยู่ไหมแบบนี้
นกจ้า
เข้าสนุกครับ
ขัดเหลี่ยมหรือเสีย้
เอ ย
เยี่ยมบ่
มาจะลงโทษให้ดู
เบิ้ลฟรีครับหมีเม็ดนี้
ลงโทษให้ดูเสีย
บ่ฟรีเว้ยขาวเปลี่ยนโอ้ยขาวลงเปลี่ยนเลย
แล้วผมสีทำแกะเลยอยู่ในสีแหละ
ได้ครับเบี้ยยัง
เออเดี๋ยวกูได้กินก่อนแหละ
<laughs> สูตรลูกพี่
เฮ้ย
อืมออกสู่เต็มตัวเลยครับ
มาเฮียว่านั่งพกสาระดวงไฟเนี่ย เครียดได้ไหม ฮะ แน่นอน
ลาตึง
บึ๊บตานุกอีก
เฮ็ดลูกนี่มันคนตะลึงไปเลย
เออ บ่ว่ากัน
อย่าให้ได้เสียแล้ว
โอ้โห
โดนแค่หกเมตรติดกันซะเหลือเกินแล้วเสียแล้ว
อืม
นกนก
นก นกแต่ว่านี่
ไหนดูสิ
นกนกไปว่าไดกินดำ
ขานสนุกครับหมี
แค่ไป
โถ่เอ้ย
อืมโถ่เอ้ยเห็นดำเห็นเหลี่ยมนั่นมันก็เสียงกับดำยางหักแหละ
อืม
โอ้ยดำก่อนแล้ว
โอ้ยบ่มีหมองไป
มันนี่ก็บ่ได้
แก้ยากครับเม็ดนี้
โอ้ สมองจริง
สอกมันแจ้งใส่สอก
สามชิ่งครับอย่างต่ำ
ตามสิ่งพูดคิดบุบเลยเลยอาจารย์ มีโอกาส บึบบึบบึบ มา
อื้อหือ
แก่ถือว่ะเออ
เต็มใบครับ
ปลูกละมั้ง
รู้ตรงข้าม โอ้ฟุกเสียโอ้ฟุก
ว่าเร่งต้นบ้านนี่เนาะ
เนี่ย จ่ายมาซะดีๆ
เอาไปใบใหม่ สุดยอด การจอ
อยู่ยังไงออก
โอ้อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
ถือว่ามีโชคครับ
คือเขาว่าแต่บ้างสองเกมเลยสองเกมแรกนี่เนาะ
มันบ้างมันมีขาวกูฝึกไว้อยู่
อ้าวขาวมิด แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม แบบนี้โดนซ้ำอีกครับ
คือว่าคัน นี่มันมีขาว
มีข้าว โอ้ยคือใช้บนสมองในช่วงนี้นี่
อื้อหือ
น้ำหนักจบยังไงครับ
ราชาเหลี่ยมบางอยู่ดีเว้ย
อือ
หลุดมาอืม
ไอ้เอาว่าจะเอ้ ย
ได้หลุมกลางครับ
เอ้ย
บางกว่าครับ
เออ
หลุดไปหน่อย
อืมยังมีโชคครับ
อ่ะแย่งกันเลย
บ่ได้สูงเลย
เอ๊ะไปเออ
ขอบคุณครับ
น้ำตาลก็อยู่ปากหลุมครับ
สาวว่า อ่าธรรมศาสตร์อีกนะ
ได้ไปยัง
แห้งแล้ว
น้ำหนักยังไงออก
พอดีพอดี
ต้องสูบเนี่ย
พอดีพอดีครับแบบนี้
ไม่ใช่เสร็จแล้ว
อืมต้องเสียนี่ละขึ้นอีกจะสูบ
แทงสตันเข้าหนึ่งชิ่งครับ
สองซองกว่า
บ่
เออ
บ่พอฮัลโหล
เด้งหน่อยสวยครับ
อืมแล้วก็ตบลงใจไปเดือนละพันหาสองพันใช่ไหม
แมน
อืมหีดเลยบ้านี้ยาสูบ
นี่ใส่โอเค
สาม
อืมเขียนได้บ้างว่าไปเลย
สามเม็ด
กิน
ลูกนี้ยากหน่อยครับ
สีวง
กันครับแบบนี้
เฮ้ย
บ่ฮอด
อือหือไปจบหน้าบ้านครับ
เฮ้ย กันอยู่ปากอู้
ต้องเสียวเม็ดเม็ด
ถ้ามั่นใจว่าออกให้ม้วนได้ออกให้แรงเลยครับมิตร
อืมขาว
สวยครับ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
โอ้โห
ไม่แต่ขาถึงผมเนาะโอ้
อ้าวมึงเบิ้ล
เน้นคุณนิด
อะ
คือสีเสียแล้วแต่มัก
มึงเก่าเลยวัน
อืม
อืมมิตรสู้เลยครับ
เฮ้ย
สวยงามมิตร เยี่ยมครับ
บ่ได้ใส่